บางอย่างมันอาจจะแค่นี้ก็ได้นะ หมดวาสนาต่อกันก็ต้องแยกทางกันไป ไม่ว่าจะเป็นยศ เป็นทรัพย์ เป็นบุคคล ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว เมื่อไม่มีวาสนาต่อกัน ถึงเวลาที่จะต้องแยกทาง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา การเตรียมการไว้ก่อนว่าอะไรอะไรก็ไม่ใช่ของเรา ตั้งแต่แรกเป็นความคิดที่ดี จริงๆก็เป็นแบบนั้น เราเข้าไปโมเมเข้าไปอุปโลกว่า อันนั้นก็เป็นของเรา อันนี้ก็เป็นของเรา ความจริงไม่มีอะไรเป็นของเราตั้งแต่แรกเลย จิตที่เป็นทุกข์เกิดจากการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว หมดวาสนาต่อกันก็แยกย้ายกันไป ไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราอยู่วันยันค่ำ อะไรที่เราเคยสร้างเหตุไว้ว่าจะต้องเป็นของเราชั่วคราวในชาตินี้ นั่งอยู่ดีๆ แต่เราสร้างเหตุที่จะให้มา ก็คงจะพอมาได้ แต่ถ้าไม่ใช่ เขาก็อยู่ได้ไม่นาน กับบางคนบางเรื่อง บางทีมันก็อาจจะแค่นี้ก็ได้ บางอย่างก็คงต้องปล่อยไป จำเรื่องราวดีๆที่มีต่อกันไว้ เข้าใจธรรมดาของโลก แล้วใจจะไม่ขาดทุน ขอเป็นกำลังใจ สร้างเหตุดีเข้าไว้ เดี๋ยวเรื่องดีๆก็จะอยู่กับเราแน่นอน